DafneKeen พูดถึงการกลับมาของ MCU หลังจากที่ Deadpool and Wolverine หวังว่าจะทำให้ทุกอย่างที่ทำให้ฉันกลับมา DafneKeen DafneKeen ดาราจาก Deadpool and Wolverine เผยความหวังว่าที่ดอร่าจะกลับมาสู่จักรวาลภาพยนตร์ marvel Deadpool and Wolverine ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการเปิดตัวละครเอ็กซ์เมนหลายตัวสู่แฟรนไชส์ MCU หนึ่งในนักแสดงจากฟ็อกซ์ marvel ที่มีมาร่วมแสดงใน Deadpool and Wolverine คีน ซึ่งกลับมารับบทดอร่าจากภาพยนตร์เรื่อง โลแกน ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวละครของเธอมีแฟนๆอยู่แล้ว การกลับมาของดอร่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ผู้ชมอยากเห็นเธอใน MCU มากขึ้น ระหว่างการระหว่างที่พูดเกี่ยวกับภาพยนตร์ในห้องสื่อของ สกรีนแรนด์ในงานคอมิคคอนปี สองพันยี่สิบห้า คีนก็ได้พูดอย่างชัดเจนว่าเธออยากนำดอร่ากลับมาสู่ MCU รวดเร็วที่สุดหลังจากที่เธอปรากฏตัวใน Deadpool and Wolverine บทบทสนทนาก็มีอยู่ว่า กรีมแลนด์ คุณไปรอปฐมทัศน์เรื่องแฟนตาสติกโฟร์เมื่อคืนใช่ไหม DafneKeen ใช่ ฉันไป กรีมแลนด์ แล้วสร้างความฮือฮาฮาฮาอย่างมาก ฉันไม่รู้ว่าคุณสังเกตเห็นหรือเปล่า DafneKeen ใช่ ๆ ๆ ลุ้นเลย เพื่อนๆส่งให้ฉันไปก็ อ๋อ ฉันเพิ่งออกไปเที่ยงคืนนะ กรีมแลนด์ ใช่แล้ว มันเหมือนกับว่าฉันออกไปเที่ยวกลางคืนหน่อยได้ไหม DafneKeen มันสนุกมาก ครั้งนี้ฉันได้ไปงานพวกนั้น เรื่องราวของยอดเยี่ยม ทุกคนแสดงให้เห็นยอดเยี่ยมมากที่ฉันเห็นคนที่ฉันรักและคนที่ฉันเคยไปร่วมงานด้วย บางทีพวกเขาก็อาจจะชอบมันก็ได้ ฉันไม่รู้สิ กรีมแลนด์ ผมว่ามันสื่อว่าคุณอยากมองเห็นตัวละครอนาคตของพวกเขาน่าตื่นเต้นพวกคุณมากขึ้น คุณอยากเห็นอะไรต่อไปครับ DafneKeen DafneKeen พูดตามตรง อะไรก็ตามที่ทำให้ผมกลับมารับบทเธอได้ผมยินดีครับ ผมคิดว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งที่ผมประทับใจที่สุดเวลาอยู่หน้ากล้องและพูดตามตรงว่ามันพิเศษสำหรับผมที่คนรักเธอมากพอกับที่รักผม ฉันคิดว่าฉันทำแบบนั้นตอนยังเด็กมากจนไม่รู้ตัวตนว่ามันมีอิทธิพลขนาดไหน พอหลังจากปีที่แล้วฉันก็ได้สัมผัสถึงเธอว่ามันพิเศษมากและทำให้ฉันตื่นเต้นแม้กระทั่งคนอื่นๆคาดเดาของฉันใน MCU ผิดไปหมดฉันก็ตื่นเต้นเสมอคนอื่นคิดถึงฉันในฐานะนั้น หลังจากที่หยุดใน เดอะบอยส์ ตอนแรก ลอร่าของคิมก็ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายพร้อมกับโปรเจกต์ เวด วิลสัน Wolverine ของฮัน แจแมนและเพื่อนๆทุกคนของเขาในตอนจบของ Deadpool and Wolverine หลังจากที่เอิร์ธ หนึ่งพันห้าร้อย ได้รับการช่วยเหลือ ณ ตอนนี้ marvel สตูดิโอก็ยังไม่ได้มีประกาศว่าจะมีแผนการอนาคตสำหรับดอร่าในโปรเจกต์ MCU ในอนาคต ด้วยโปรเจกต์เฟสหกที่รออยู่เพียงไม่กี่โปรเจกต์ อเวนเจอร์ ดูมเดย์ และอเวนเจอร์ ซีเคร็ตวอร์ น่าจะเป็นนั่นจะเป็นที่เป็นไป ลอร่าและคีและตัวละครอื่นจาก Deadpool and Wolverine อาจจะปรากฏตัวในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนื่องจาก เดอะมัลติเวิร์สซากา จะนำสู่การรีเซ็ต MCU หลังอาจจะปูทางไปสู่บทบาทที่มากขึ้นของครีหลังจากเฟสที่หก